โอเคครับตอนนี้ เจ๊ฮันนี่พาเที่ยวก็พาทุกท่านมาที่สกายวอล์ค จังหวัดกาญจนบุรี ก็เดี๋ยวจะพาเดินท่องเที่ยวสกายวอล์คนะครับ เจ๊ฮันนี่ เอาไม่อธิบายหน่อยเหรอครับ โอ้ไม่มีคำบรรยายนะครับ ก็ ฝั่งขวามือก็จะเป็นแพเทคนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวกาญจนบุรีก็เขาจะเช่าแพแล้วก็ท่องเที่ยวกันตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับแหม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำแควใหญ่นะครับ
ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างจะดีเนาะก็พระอาทิตย์กำลังจะตก ลับขอบฟ้าไปแสง กระทบลำไรลำไรกับ สายน้ำทำให้เกิดเป็นเกล็ดเป็นแสงสะท้อนเนาะมีความสวยงาม ก็เดี๋ยวจะพาเดินท่องเที่ยวสกายวอล์ค ของจังหวัดกาญจนบุรีต่อเลยนะครับ ก็สกายวอล์คของจังหวัดกาญจนบุรี
อะไรก๊อบ
ก็สองฝั่งมีความกว้าง
เหยียบอะไรดังก๊อบก๊อบ เลย
ฝั่งละ150นะครับ150 เมตร รวมกันก็ตก300สกายวอล์คตัวนี้เปิดให้เข้ามาท่องเที่ยวเมื่อวันที่
เดี๋ยวครับ
10 กันยายน 2565 นี้เองนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเอง ก็ คนที่มาเปิดคนแรกก็ต้องเป็นคนสำคัญของประเทศเนาะก็คือท่านนายก ประยุทธ์ จันทร์โอชามาเปิด ในวันนั้นนะครับ ก็เมื่อขึ้นมาบนสกายวอล์กก็จะเห็นทิวทัศน์ ฝั่งขวามือ เป็นแม่น้ำแควใหญ่ ฝั่งซ้ายจะเป็นถนน เข้าในเมืองชมเมือง ตลอดสองฝั่ง ก็มีความสวยงามคนละแบบเนาะ ก็สกายวอล์กนี้ กำลังจะ ต่อเติมหรือจะสร้างเพิ่มเติมให้ยื่นลงไปในแม่น้ำแควใหญ่เนาะก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการก่อสร้าง
ในที่สุดเจ๊ฮันนี่ก็มาพิชิตสกายวอล์คกาญจนบุรีจาก
กำลัง สร้างกันอยู่เนาะ
ด้านซ้ายมือถึงขวามือได้จนสำเร็จนะครับ
ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะเปิด ตลอดเส้นทางก็จะมีความยาวทั้งหมด
ก็ยินดีด้วยนะครับใช้เวลาในการบันทึกเทปประมาณ
450 เมตรนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่มาชมนะครับ
5 นาที เย้